กี่วันกี่เดือนกี่ปีผมตอบได้หมดเลย
A way somehow.
อืม อันนี้ไม่ต้องไปแก้มันนะครับผม
One step closer.
ปล่อยไว้เงี้ยแหละ แก้ให้จบแก้ให้เกือบจบแล้วกัน แก้ให้จบคุณต้อง
I have died every day waiting for you.
เสียตังค์เยอะ มากมายนะครับ เพราะคุณไปประหยัดในวันแรกที่คุณ
Darling, don't be afraid.
จะสร้างนะครับ ว่าเขาถามคุณว่าเอาเข็ม อะไร
I have loved you
เอาเข็มไอ
for a thousand years.
สิบห้า เข็มหกเหลี่ยม หรือว่าเอาเข็มไมโครพาย
I love you for a thousand more.
หรือว่าเอาเข็มตอก เพื่อนๆพอคำนวณปุ๊บ เอาเข็มหกเหลี่ยม เพราะว่าช่างมันบอกว่าเหมือนกัน แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ พอเพื่อนๆบอกเอาเข็มหกเหลี่ยม เอาเข็ม ไอ สิบห้า
Time
พอพอทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยวันแรกไม่ทรุดหรอก
stands still,
พอช่างมันไปเรียบร้อยปุ๊บอะมันทรุด
beauty in all
เราก็ไปตามไม่ได้นะครับ
she has.
วิธีแก้ยังไงก็คือแก้ที่
I will be brave.
ที่ดีที่สุดเลยนะ ที่ผมจะอธิบายหาเจ้าบ้านใครที่บ้านทรุดอยู่นะครับผม
I will never let anything take
มันมีอีกวิธีหนึ่งซ่อมหลังคาไปเรื่อยๆก่อน
away what's standing in front
ซ่อมหลังคาไปเรื่อยๆจนเจอวันที่มันหยุดทรุด
of me.
แต่ไม่รู้นะครับว่าเมื่อไหร่บางที่
Every breath,
สองปีหยุดทรุด ห้าปีหยุดทรุดก็จะแก้แบบประหยัดนะครับ
every hour has come to this.
ก็คือโบ๊ะโบ๊ะปะปะตามรอยแตกตามอะไรไปแล้วก็ซ่อมหลังคาก็จบเหมือนกัน
One step closer.
แต่ว่าถ้ามันถ้าถ้าถ้าจะเอาให้จบ ก็คือหาเจ้าที่เขารับดีดโครงสร้างขึ้นนะครับ
I have died every day waiting for you.
สมมติโครงสร้างครัวตอนนี้คุณ กำลังทรุดแบบอย่างนี้มันเอียงอย่างนี้เลยนะเพื่อน
Darling, don't be afraid.
ห้าเซนนี่ก็เห็นอย่างนี้เลยนะ
I have loved you for a thousand years.
เพื่อนๆก็ ก็ก็ให้เขามาดีดบริษัทที่เขารับรับดีดบ้านน่ะ
I love you for a thousand more.
ดีดขึ้นมาให้ตัวบ้านเท่ากันเอ้ยให้ตัวที่ต่อเติมนะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างอะไรก็ตามเนี่ยดีดใต้คาน
All along I believed I will find you.
ขึ้นมาปุ๊บเท่ากันปุ๊บ เสริมเข็มเข้าไป ครับ
Time has brought your heart to me.
เข็มไฮดรอลิกเข็ม
I have loved you for a thousand years.
เข็ม เหล็กเข็มอะไรรุ่นใหม่ๆที่มันไม่ต้องมีการ เจาะพื้นมากมายเนี่ย เสริมมันเข้าไป
I love you for a thousand more.
ให้เข็มอ่ะมันถึงระดับเดียวกับตัวบ้าน ตัวครัวคุณเนี่ยก็จะ มีโอกาสทรุดที่น้อยลงมากๆเลยนะครับ อืมแต่บอกให้ว่าเปลืองเสียตังค์เยอะมากแน่นอนนะครับผม